เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้มาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย มื้อนี้ก็วันจันทร์ ที่11กันยายน2566พี่น้องก็มาเบิ่งไปนำกัน ทั้งหมดก็มีอยู่เก้าสำนักเก้าอาจารย์นะพี่น้อง มาเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เลขมันหลายอาจารย์หลายสำนัก เก้าสำนักเก้าอาจารย์ เก้าเซียนพี่น้อง ก็มาเริ่มกันเลยจากของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเลขติดเลขวิ่นบนล่าง3 4 5 0 1 2บนล่างวิ่งลูด1กับ2ส่วนจับคู่กับ50 51 52 40 41 42 30 31 32ส่วนตัวเน้นก็คือ52 42 32อันนี้ของพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม พี่น้องอันนี้เสี้ยนหนองคาย เลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ1 2 3 6 7 8บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2ส่วนจับคู่กับ36 37 38 26 27 28 16 17 18ส่วนตัวเน้นก็คือ26 27 28แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ต่อมา เซียนปาตาน ของเซียนปาตาน บนล่างวิ่งลูด1กับ2บนล่างวิ่ง1กับ2เอาเข่าหมอก็มีมา จับคู่บนล่าง16 17 18 26 27 28ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือ27 28อันนี้เสี้ยนปลาตาดได้พี่น้องเด้อ ต่อมาเซียนนาดี เซียนนาดี บนล่างวิ่ง3กับ7เน้นที่3ส่วนจับคู่กับ30 31 32 73 40 41บ่มีตัวเน้น ตัวกันกับ42 33ตัวกัน42 33อันนี้เซียนนาดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกันต่อ ต่อมาของพ่อแหล่ ของพ่อแหล่งวดที่แล้วก็เข้า20ตรงๆเนาะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่1ส่วนจับคู่กับ02 03 04 12 13 14เน้น12 14 2คู่ตกกันตัวร่องกะจะปลาจะถิ่มนะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ของแอดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขติดเลขวิ่นก็3 4 6 7 8 9 0 2จับคู่96 97 92 86 87 82 60 70 80บนล่างวิ่งรูด6กับ9เน้นที่6ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็คือ96 86 60ตัวเน้น ต่อมากับปูโคราช ปูโคราชงวดที่แล้วก็ ให้บนก็ลงล่าง ให้ล่างก็ขึ้นบนกลับไปกลับมา บนวิ่ง0จับคู่ก็มี06 16 07 17 08 18ส่วนตัวเน้นก็คือติด0 06 07 08ล่างวิ่งรูด2จับคู่กับ26 36 27 37 28 38ส่วนตัวเน้นก็ติด2ก็คือ26 27 28อันนี้ปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมากับปู07ปู07งวดที่แล้วก็ให้ล่างก็ขึ้นบน ให้3 4ตรงๆแต่ไปขึ้นบน บนวิ่งรูด2จับคู่กับ56 61 51 62 52 12ส่วนตัวเน้นก็คือ62 52 12เน้นติด2 ล่างวิ่งรูด8จับคู่กับ78 70 89 79 80 90เน้นติด8 78 89 80นะพี่น้อง ตัวเน้น ส่วนตัวกันบนล่างนี่ก็คือ6622 6622 ปู่07ต่อมาเซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพบนวิ่ง0กับ1จับคู่ก็มี70 71 80 81 90 91เน้นให้4คู่ก็คือ70 80 71 81อันนี้บนนะพี่น้อง ส่วนล่าง วิ่งลูด2กับ3จับคู่62 63 72 73 82 83เน้น72 73 82 83ตัวนี้ตัวเน้นล่างนะพี่น้องนะ ของเซียนกรุงเทพ พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ ว่าเลขตัวใดมันตรงกัน เลขหนึ่งนี่ตรงหลายเนาะพี่น้อง เซียนกรุงเทพ0กับ1บน0กับ ของพ่อแหล่กับ0กับ1ตรงกันกับเซียนกรุงเทพ0กับ1เซียนปาตานกับ1 1กับ2แต่ว่าเน้นที่2ของพ่อแต้มกับ1กับ2ของพ่อแต้มกับ1กับ2ติด2ก็หลายเนาะพี่น้องแต่ว่าเลขติด0นี่ หลายสำนักเด้อพี่น้องเลขติด0นี่ ก็มาเบิ่งเลขติด0เซียนกรุงเทพก็ติด0 70 80 90ของพ่อแหล่ก็02 03 04ของพ่อแต้ม50 40 30เลขติด0นะพี่น้องเลขติด0หลาย เซียนหน้าดีมิตร40ของเซียนหน้าดีมิตร40 ส่วนของแอดนี่ก็มี60 70 80ตรงกันกับปูโคราชไล่ตานเป็นตกมันกลับกัน อันนี้60 70 80ของปูโคราช06 07 08ปู07มีแต่80เว้ยมี70 80 90คือกันพี่น้อง70 80 90เลขติดศูนย์มีอยู่ หลายสำนักเลยพี่น้องเลขติดศูนย์ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆรวยๆแห้งๆสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม